มาแล้วนี่มีแต่ของอร่อยของโปรดของโซ่ทั้งนั้นเลยนะลูก
โอ้โหม้าทำไมมันเยอะจังเลยอะครับ
อ่ะก็ฉลองที่ลูกม้าสอบเสร็จไง
อื้อหือขอบคุณมากเลยนะครับ
จ้า เออ แล้วเป็นไงบ้างคิดไว้หรือยังว่าจะเรียนต่ออะไรลูก หืม โซรู้ไหม ว่าม้ากับป๊าเนี่ย support ลูกมาตลอด ไม่ว่าโซอยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไร ที่ผ่านมาเนี่ย โซก็ทำให้ม้ากับป๊าภูมิใจมากพอแล้ว มันถึงเวลาแล้วนะลูก ที่ลูกเนี่ยต้องเลือกอนาคตของตัวเองแล้วรู้ไหม
ตั้งแต่เล็กจนโต ในชีวิตของฉันไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ เฝ้าคอยคิด ทบทวนตัวเองทุกครั้ง ถึงฝันที่อยู่ข้างหน้า ทั้งเป็นลูกที่ดีและคอยเชื่อฟัง ทุกเส้นทางที่คนทุกหนทางที่หาแต่ทำไมมืดมิดเช่นนี้ รู้ดีทุกคนล้วนแต่มีจุดที่เฝ้าคอยสมอย่างที่แต่ละคนเป็นให้ได้ดังใจก้าวไป เพื่อวันที่แสนสดใส อย่างที่ฉันควรจะเป็น
แขนงการตลาด หนึ่งในสาขาบริหารธุรกิจ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เป็นหลักสูตร สี่ ปี
มาเริ่มปลุกความฝันให้มันแสนสวยงาม
แสนสวยงาม
มีอะไรเรียนรู้อะไรที่มันมากมายให้เราได้คิดก่อนออกไปสู่โลกจริง ทั้งเรื่องการขายกฎหมายและคำนวณเรื่องที่เราเคยคิดว่ามันนั้นแสนวุ่นวาย
วุ่นวาย
จะกลายเป็นสิ่งง่ายได้
สิ่งที่เราเรียนนำมาเปลี่ยนใช้ทุกวัน คำนวณเท่าที่พอก่อนจะซื้อนำมาใช้ โห ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแถมหนึ่ง
แล้วอนาคตผมล่ะ
ไม่ต้องกังวล ทุกทุกคนที่จบมามีงานทำที่หลากหลาย
นักประชาสัมพันธ์
นักวางแผนกลยุทธ์ที่ปรึกษาด้านการตลาด
การตลาดระหว่างประเทศ
และอีกมากมาย มาเป็นครอบครัวเดียวกัน มาเป็นครอบครัวเดียวกัน สิ่งที่เธอยังไม่เจอเธอจะรู้มากกว่านี้ Marketing Marketing
ผมรู้แล้ว